สวัสดีค่ะ สุภาพรนะคะ จากศูนย์ดูแลกระดูกและข้อเข่าเสื่อมสำหรับท่านที่มีปัญหาปวดตามเข่าตามข้อ ข้อเข่าเสื่อม มีปัญหาเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ชาตามนิ้วมือนิ้วเท้าหรือนิ้วล็อกนะคะ วันนี้ดิฉันมีตัวดีบูนนะคะ มานำเสนอให้กับทุกท่านนะคะ ดีบูนเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่มีสารสเตียรอยด์และไม่มีสารตกค้าง แนะนำดูคลิปวิดีโอให้จบนะคะ แล้วท่านจะพบคำตอบค่ะ
โอ้ปวดแข้งปวดขาปวดตึงไปหมด ตอนเช้าเนี่ยลุกไม่อยากจะลุกไหวเลย ถ้านอนกับพื้นเนี่ยหมดสิทธิ์ลุกเลย ถ้าไม่มีคนมาดึงขึ้น
อืมแล้วพอหลังยายกินแล้วเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ ทรมานมานานแหละ จนมาได้ ไอเนี่ยดีมูลอะไรเนี่ย ลูกสาวแนะนำให้กินก็ลองดู
ค่ะ
พอกินเข้าไปแล้ว ลืมตัวไปเลยเดินไปไหนมาไหนเข้าห้องน้ำลืมไปเลยว่ามันปวดจนมานึกได้ ว่าสงสัยเป็นยาตัวนี้ที่ลูกให้กิน เพราะว่าที่กินมาตั้งเยอะแยะแล้วมันก็ปกติมันทรงตัวมีแต่ทรงกับซุด พอมันรู้สึกมากินอันนี้มันรู้สึกได้เลยอะว่ามันดีขึ้นจริงๆ ไม่ได้โม้นะ พูดจริง ๆ เนี่ย
ค่ะไหนยายลองเดินให้ดูหน่อย
อู้สบายมาก
โอ้ยดีเลยค่ะดีเลย
ไหนคล่องตัวเลยเนี่ย
<laughs>
ถ้าใครไม่เคยกินก็ลองดูนะ แล้วจะรู้ว่าสรรพคุณมันดีจริงๆ
ดิฉันป้าน้อยค่ะ อายุ 72 ปี เป็นโรคข้อเข่าเสื่อม ปวดหัวเข่ามากๆ เวลาเดินไปไหนก็เจ็บ ต้องใช้ไม้เท้ายัน แล้วก็เวลาขึ้นชั้นบนนี่ขึ้นไม่ได้เลย หมอก็แนะนำว่าดิฉันเป็นมากแล้วจะต้องผ่าตัด ได้เลยผัดคุณหมอมา 6 เดือนค่ะ บังเอิญมาเจอเพื่อน แนะนำให้ดิฉันทานเนี่ยค่ะ ดีบูเน่ ดิฉันทานไป2 กล่อง อาการก็เริ่มดีขึ้น ดีขึ้น แล้วก็ทานต่อมา ณ บัดนี้ดิฉันทิ้งไม้เท้าแล้วนะคะ เดินได้สบายค่ะ ขึ้นชั้นบนก็ได้แล้วค่ะ ขอบคุณดีบูเน่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเอียงโลแซ่เอียนะคะ ปัจจุบันนี้ก็อายุ 62 ปีแล้วค่ะ ว่าบางครั้งน่ะก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะ ที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่าอ๋อนั่นก็ปกติแหละคนอายุเยอะแล้ว น้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณ 2 ปีที่แล้ว เดินเดินเดินจะไปซื้อกับข้าว ขาด้านซ้ายมือ ลงน้ำหนักลงไม่ได้ มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหน คือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้ พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บ วันนั้นต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยอะค่ะ เดินเขย่งเขย่งเขย่งไปดีบูนผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะ ใน1ซองใน1กล่องนะซึ่งมีทั้งหมด5ซองเนี่ย ดิฉันทานแค่3ซองที่จริงทาน2ซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงอนิดนึงมันเหมือนกับว่ามันไม่กล้ามันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบคือว่าเหยียดตรงไม่ได้วันที่2เนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้เดินก็สามารถลงน้ำหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มากก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนๆว่าหากว่าท่านไม่สามารถแก้ไขในจุดที่เรามีปัญหาได้เนี่ยทดลองผลิตภัณฑ์ของดีบูนแล้วทุกวันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะ 4-5 เดือนแล้วอาการต่างๆก็ไม่ได้กลับมาเป็นมันก็หายขาดไปเลยทำให้ดิฉันประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลยก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะลองทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนผมมั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆ
สวัสดีครับผมชื่อสามารถนะครับ เมื่อก่อนเคยมีอาการกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทมีอาการชาแล้วก็ปวดที่สันหลัง เวลามันปวดนะครับมันนอนนิ่งได้อย่างเดียวไม่สามารถพลิกซ้ายพลิกขวาหรือเอี้ยวตัว เร็วๆได้ค่อยๆหันทั้งตัวครับไปทั้งตัวมันแข็งไปทั้งตัว นั่งเก้าอี้ก็ต้องนั่งซีกเดียวครับนั่งเต็มไม่ได้เพราะว่าถ้านั่งเต็มมาปุ๊บมันจะชาที่ด้านที่ก้นด้านซ้ายมันขึ้นมาสันหลัง เราจะปวดมันต้องลุกยืนแล้วก็เดิน เดินค่อยๆเกาะไต่ราวไปครับค่อยๆให้มันออกกำลังให้เส้นมันยืดนะครับ ทรมานมากเลยเป็นมา2 ปีครับ กินสเตียรอยด์มาก็นานครับ2 ปี ถ้าคิดว่าคงชีวิตนี้คงต้อง เดินไม่ได้อาจจะต้องนอนอยู่กับที่แต่โชคดีครับผมมาเจอผลิตภัณฑ์ที่ว่าดีบูนครับ ดีบูนตัวนี้ครับ อยากหายแล้วที่แรกก็ไม่เชื่อว่ามันจะดีจริงกลัวเป็นคำโฆษณาชวนเชื่อ เราก็ตัดสินใจว่าไหนๆเราเป็นขนาดนี้เรากินมาเยอะแล้วลองอีกสักตัวจะเป็นอะไรไปถ้าหายเราก็ดีกว่าเราถ้าไม่หายก็เหมือนว่าเรากิน ขนมไปแล้วกันตัดสินใจสั่งมาซื้อมากินครับ ซื้อมา2 กล่อง ความที่อยากหายเร็วครับกินเช้า2เย็น2เลยครับ กินไปได้อาทิตย์เดียวอาการที่มันปวดมันเบาขึ้น เราเอ๊ะ มันเบาขึ้นจริงเว้ยเราไม่ได้ เหมือนว่าอุปทานเราลุกขึ้นได้พลิกตัวได้ ตัดสินใจ ซื้อชุดหนึ่ง แล้วก็คนแนะนำคนขายเขาก็บอกว่าพี่จะให้เร็วขึ้นอ่ะกินคู่กับเลอไทยสิเป็นประสาทที่เรากดทับอยู่นานๆอ่ะ มันอาจจะเหมือนมันเลือดไปเลี้ยงไม่ถึงอ่ะมันอาจจะทำให้เราชาด้วย ก็เลยสั่งตัวนี้มากินด้วยกินคู่กัน กินไปแค่1 เดือนอาการที่มันปวด มันเบาลงมันหายมันจะน้อยลงแล้วที่มันอาการชาตามขา มันหายไปด้วยเริ่มหยิกเจ็บเรื่องความรู้สึก ก็เลยตัดสินใจ กินต่อเนื่องมาประมาณ3 เดือนครับ ตอนนี้ร่างกาย เกือบ 80% สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ขับรถได้ทำงานได้ ครับถ้าเราไม่ตัดสินใจตั้งวันนั้นเราอาจจะเป็นภาระของครอบครัว ที่เรา นอนอยู่อย่างนั้นไม่ใช่เราลำบากคนเดียวลูกและคนรอบข้างเราลำบากไปด้วย เราคิดว่ารักษาร่างกายแค่เงินหลักพันเนี่ย คุ้มกว่าครับดีกว่าเรานอนอยู่กับที่แล้วไม่มีรายได้ขึ้นมามันลำบากกว่าอยากแนะนำทุกคนนะครับที่มีอาการปวด อย่าไปเสียดายตังค์ครับร่างกายเรา ถ้าเราทำงานได้เราหาได้มากกว่าที่ราคาที่เราจะต้องเสียครับ ขอแนะนำครับดีบูนกับอเรือไทยในกระดูกทับเส้นดีแน่นอนครับ
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อมดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นจากการสำรวจในประเทศไทยประชากรจำนวนถึง10ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุนโดย 80% เป็นเพศหญิงประชากรอีก34ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบางโดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมโรคข้ออักเสบโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อมโรคกระดูกพรุนโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนิ้วล็อกอาการปวดเมื่อยตามข้อผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูงนักกีฬาอาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานานผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอคือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวันเพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัยดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา
ค่ะสำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ รับโปรโมชั่นพิเศษไปเลยค่ะ